ศัตรูนี่ อ่าครับผมครับ สวัสดีครับ ผมกันแมนเกม Channel นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Turok ใน part ที่สามนะครับผม ไป เดี๋ยวเราลุยกันต่อเลยดีกว่า เอ้ย มีไดโนเสาร์สองตัว ไอ้นี่ ไอ้นี่ part ก่อนนี่จำได้ครับผม เราอุตส่าห์ไว้ใจมันครับว่ามันจะไม่ทำร้ายเรา แต่ที่ไหนได้ แม่งเสือกวิ่งชนกูหงายคว่ำเลย เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ต้องค่อยๆไปนะฮะ ห่างๆมันเข้าไว้เฮ้ย
I'm gonna hang back.
ผมเห็นบางสิ่งบางอย่างครับผม
Signal when it's clear.
ผมเห็นบางสิ่งบางอย่างอยู่ตรงนั้น มันต้องเจอสิ่งนี้ โอเค เอาเฮ้ย ไม่ ไม่ ไม่ตายอีก แม่งโดนลูกธนูยิงไปไม่ตายเว้ย ไปครับลุยกันต่อ เอาหาศพไม่เจอ ผมจะเก็บลูกปืนซะหน่อย ไอ้นี่ อ๋อ นี่ไง นี่ไง มันอยู่ตรงนี้ต่างหากล่ะ ไปแล้วฮะ ปุ๊บ เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย เราสามารถเปลี่ยน เปลี่ยนอาวุธได้เหรอ แต่ผมไม่เอาฮะ ผมชอบปืนดั้งเดิมของเราดีกว่า อืม เฮ้ย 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 เสียงอะไรอ่ะ เสียงฮอ เสียงฮอ ฮอมาทำอะไร อ่า เอ้า แล้วทำไมมันไปปล่อยคนไว้ฝั่งนู้นน่ะ อ๋อ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ จัดการมันสิครับ เป็นไงล่ะ เฮ้ย มีเสียงสัญญาณเตือนภัยว่ะ
Time to die. I lost.
เกมนี้เป็นเกมที่เล่นค่อนข้างที่จะยากนะครับ เพราะว่าศัตรูนี่ยิงแม่นมากนะฮะ แม่นไม่พอยิงแรงด้วยต่างหาก เฮ้ย ชิบหายแล้วเนี่ย จะตายห่าอีกแล้ว โอเค ลุยต่อครับ โอ้ เสียงสัญญาณเตือนภัยดังสนั่นเลยว่ะ
You see him? I lost.
โอ้ มาแล้ว ผมเห็นแล้วตัวหนึ่ง แต่ยังไงผมขอวิ่งเก็บกระสุนปืนก่อนแล้วกันนะ เอ้ย ขอกระสุนปืนก่อน เพื่อน นายจัดการกับพวกมันไปก่อนแล้วกันนะ
I lost.
นี่ เดี๋ยวจะแอบยิงจากตรงนี้นะฮะ โอเค โหโหโห ดูดูไปเกมนี้ก็เหมือนเกม Crysis เหมือนกันนะ <laughs> ดูจากการแต่งตัวของศัตรูแล้วก็
Fire in the hole!
พวก เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย พวกอาฉากต่างๆนะ โอ้โห แม่ง สุดว่ะ หนังเหนียวใช้ได้พวกนี้ หนังเหนียว หนังเหนียวใช้ได้ หนังเหนียวไม่พอ เกมนี้ระบบเลือดก็เป็นระบบแบบ อ่า เด้งขึ้นมาเองนะฮะ เฮ้ย เสียงปืนมายิงมาจากตรงไหนอะ ผมมองไม่เห็นเลย เอาเฮ้ย ไอ้พวกชอบแจม อะไร อะไร จิ้ม จิ้ม เอาซิ เอาซิ ไอ้ห่าเอ้ย Raptor Raptor แม่งบุกเข้ามา ยังไง โอ้ย หลบก่อน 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 มันยิงจากตรงไหนวะ ข้างบน ข้างบนครับ ผมเห็นจากข้างบน แต่จิ้มหัวหัวมาเด้ เอาซิ ตายซะ พวกมึง ยังไง เอาเฮ้ย ดูสิ กระสุนปืนแม่ง ไม่ใช่เปลี่ยนกระสุนปืน ไม่เสือกเปลี่ยน เปลี่ยนไอ้นี่เว้ย เปลี่ยนที่เก็บเสียงเพื่อ โอ้ย ผมยังไม่เข้าไปนะฮะ ผมขอสำรวจข้างบนให้ทั่วก่อนแล้วกัน ไปเพื่อน นายช่วยคุ้มกันเราด้วยแล้วกัน อ่าฮะ เฮ้ย ข้างบนก็เข้าได้ว่ะ ยังไงดีวะ เราจะเข้าข้างบนหรือเข้าข้างล่างดี อ้าว ข้างบนก็เข้าได้เว้ยฮะ ยังไง ข้างบนก่อนแล้วกัน อ่า มีแหลกๆหน่อยๆนะ อ๋อ มีเปลี่ยนปืน มันเป็นปืน คล้ายๆกับเป็นปืนพกสั้นนะฮะ ผมไม่ขอเก็บแล้วกัน ตรงนี้เหมือนจะเป็น อ่า ห้องเก็บ เก็บสัมภาวุธ เก็บพวกปืน เก็บกระสุนนะ โอเค ไม่มีอะไร ออกดีกว่า มา ลงไปข้างล่างครับผม ทำไมสัญญาณเตือนภัยมันยังเตือนอยู่เลยวะ ฟังแล้วมันน่าขนลุกอะฮะ <laughs> โอเค ลุยกัน อ่า เอาเลยนะ เจอใครยิง ยิง ยิงโลดเลยนะ อ้าว ไม่มีเว้ย เพื่อนเข้ามายังเพื่อน เพื่อนเข้ามายัง เฮ้ย มึงเข้ามาเดี๋ยวมาช่วยกัน อ่า เข้ามาแล้วครับ อย่างน้อยเราก็รู้ว่าเพื่อนเรามันไม่มีวันตายฮะ มองซ้ายมองขวา เอ้า
We'll cover more ground if we split up.
เฮ้ย มันเก็บ ปืนทำไมเนี่ย
Stay in radio contact.
อยู่ดีมันเก็บปืนเฉยเลย เอ้า ไม่ให้เราเข้าไปด้วย ให้ไปทางนี้เหรอ อ่า มันให้เราแยกย้ายกันไปเว้ย
So,
เฮ้ยผมว่าศัตรูเห็นเราแล้วว่ะ เกมนี้ถ้าเอาเข้าจริงนะ ถ้าเรายิงโดนหัวมันเป๊ะๆนะฮะ มันก็ไม่ยากนะ แต่ถ้ายิงตามตัวนี่แม่งเหนียวชิบหายเลย มาจุกกระสุนก่อน กระสุนมันก็จะหมดอีก ปากปากปาก เห็นปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นปะ เห็นปะ ตายกันหมดยังเนี่ยพวกมึง ยังไงก็ขอกระสุนด้วยนะ เพราะกระสุนเราจะหมดแล้วฮะ เรื่องระบบการ control เกมนี้ฮะก็ยัง โอ้ มันเป็นปัญหามากๆเลยฮะ มันค่อนข้างที่จะ เล่นยากฮะ การบังคับ หันซ้ายหันขวา อันนี้ผมปรับเมาส์แบบช้าสุดเลยนะฮะ คือผมอยากจะปรับให้มันเร็วกว่านี้ก็ได้นะ แต่ว่ามันจะเร็วเกินไปกัน อย่างที่ part ที่แล้วผมก็ ปรับเร็วนะฮะ อ่ะ ลองดู มันก็เร็วเกินไปอีก โอ้ มันคือไม่มีความสมดุลกันเลยไง อ่ะ นิดนึง นิดนึง อ่ะ นิดนึง นิดนึง อ่ะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเค มา เรียบร้อย หนึ่ง มีกี่ตัว ผมเห็นอีกตัวหนึ่งเดินตะคุ่มตะคุ่ม เรียบร้อย cover อะไร cover เหรอ เรียบร้อยครับ คือเอาง่ายๆถ้ายิงโดนหัวก็เป็นอันจบอะฮะ เรียบร้อย โอเค เคลียร์ครับผม มีไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเห็นตะคุ่มตะคุ่มอยู่ วิ่งไปไหน วิ่งไปไหน อยู่นี่เว้ย เฮ้ย ยิงจากตรงไหนเนี่ย อีหามมันจะพากูตายแล้วเนี่ย เอ้ากูจะมาเปลี่ยนก็ <laughs> เปลี่ยนเป็นที่เก็บเสียงทำเบิร์กอะไรวะเนี่ย ในเวลานี้เนี่ย ที่หายแล้ว อือหือ แล้วอยู่ดีมันก็เปลี่ยนเป็นที่เก็บเสียงเองนะ ผมละงง เฮ้ย โอ้ย มันโยนถังเหรอ โยนถังเหรอ เลย เอ้ย จะตาย หลบก่อน เร็วเลือด เด้งยังด่วน เด้งยังด่วน โอเค รอด โอ้โห แม่ง เกมแม่งโหดแท้ละ มันยิงแม่นมากฮะ ศัตรู เอ้า ดูดิ อยู่ดีมันก็เปลี่ยน เปลี่ยนลำกล้องอีกฮะ เพื่อ มันเปลี่ยนเองนะฮะ ผมไม่ได้ไปกดอะไรเลย อ๋อ เข้าใจละ คือถ้าเรากด อ่า กดชิปใช่ไหม กดชิปแล้วกดยิงเนี่ย มันจะเป็นการเปลี่ยนลำกล้องครับผม คือผมก็ไปชินไง กับเกมแนวนี้ เวลาเรากดชิปมันจะเป็นการวิ่งเร็วใช่ไหม แต่คือจำไว้เลยครับว่าเกมนี้ไม่มีการวิ่งเร็วนะฮะ รู้สึกการเคลื่อนไหวนี่จะคงที่ฮะ <laughs> จนไม่มีการเดินช้าไปกว่านี้ แล้วก็จะไม่มีการเร็วไปกว่านี้นะครับผม ผมก็ชอบไปกดชิปไง พอกดชิปปุ๊บมันก็เลยเปลี่ยนลำกล้องปืน อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เราเข้ามาถึงห้อง control แล้วใช่ไหมเนี่ย
Why the hell did Kane bring an army to a research facility? We can't take two steps without tripping over these guys.
This planet's being terraformed.
ทำไมมันดูแบบ
Wonder it's so screwed up.
โล่งๆ
Exponential increase in evolutionary activity.
Hey, Turok, maybe you'll grow some balls while you're here.
โอเค เดี๋ยวผมขอเก็บกระสุนก่อนนะฮะ มีกระสุน ประตูนี้เข้าได้ไหม เข้าไม่ได้ ดีมากกันฮะ คือถ้าเกมไหนที่เล่นแล้วแบบทางเดินมันไปเรื่อยๆ ไปข้างหน้าเรื่อยๆนะฮะ ผมจะชอบมากเลย ผมจะแพ้พวกเกมที่มันแบบต้องเดินซับซ้อนนะฮะ เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์ มากันใหญ่แล้วเว้ย เอาแล้วงาน งานงอกครับงานเนี้ยยิง เดี๋ยวมียิง เดี๋ยวมียิง เดี๋ยวมียิงแน่ ตรงนี้ ใครดู เอาละผมละ
Who's there?
โอ้ เก็บทีละตัวครับ เก็บทีละตัว เก็บทีละตัว เดี๋ยวถ้าเปิดออกไปนี่เจอแน่ครับ ผมจะเล่นแบบสมาธิแบบสุดๆเลยนะ โอ้ ตรงนี้มีกระสุนปืนมากมาย เก็บก่อนครับ เก็บแบบรัวๆ ชุบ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  ไม่เห็นจะเปิด เอาอะไรกูเข้ามาทำเบิร์กอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวกันนะ <laughs> เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันนะ มันตันนี่หว่า งั้นออกก็ได้วะ อ๋อ ต้องไปทางนู้น โอ้ยห่าเอ้ย ไปครับ มองซ้ายมองขวาก่อนนะว่ามีศัตรูหรือเปล่า อ่า นั่นนั่นนั่น เรียบร้อยครับ โอเค เคลียร์ เสียงมันยิงตุ้มตามตุ้มตามมายิงมันจากตรงไหนวะ เอาข้างบนข้างบนข้างบน โอ้โห ลูกกระสุน <laughs> ไม่มีกระสุนดีเลย์ด้วยฮะ อะไรจะสมจริงปานนั้น โอเค ไงตัวนี้เหรอ มึงอยู่เฉยๆนะ เออ อะไร ไอ้นี่ยังไม่รู้ตัวเหรอ โอเค ไป เสียงให้หัวเราะ เสียงให้หัวเราะ เดี๋ยวดู <laughs> ตกใจ ได้ยินเสียงคนหัวเราะครับผม มันต้องมีใครสักคนอยู่แถวนี้แน่นอนฮะ อ่า เดี๋ยวก่อนนะ ได้ยินเสียงอยู่ แต่หาตัวไม่เจอ นี่ไงล่ะ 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 อยู่ไหน ข้างล่างเหรอ สวัสดี สวัสดีพวก สวัสดี สวัสดี อ่า ไปครับผม ลุยต่อ เฮ้ย อันนี้ขึ้นได้นี่หว่า ขึ้นดีกว่า <laughs> ไม่รู้ขึ้นแล้วไปไหนนะ แต่เห็นแล้วมันขึ้นได้ก็ขอขึ้นก่อนแล้วกัน ชั่วโมงนี้ ผมขึ้นไปข้างบน เพื่อ ขึ้นมาเพื่อ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ฮะ เพื่อมาลงฝั่งนี้ใช่ไหม อ๋อ ใช่ใช่ อ๋อ ตัวนี้เป็นปืน เอาเป็น อ่า ลูกดอก ลูกดอก แล้วก็มาลงกระไดตรงนี้ฮะ โอเค เยี่ยม คิดว่าเราน่าจะต้องเดินไปทางนั้นนะฮะ ต้องระวังนะฮะ อันนี้ผมเล่นแบบค่อยๆเล่นนะ เพราะว่าเกมนี้มันระบบ control มันค่อนข้างที่จะยากมากเลย เฮ้ย ชิบหายตายโหง แม่งดักแอบอยู่เว้ย สามด้านเลย <laughs> พอเราเดินไปตรงกลางปุ๊บแม่งลุมยิงเลยอะ ตอนเราเดินอยู่แม่งมองไม่เห็นไอ้ห่าเอ้ย นี่เราก็มีจำได้ อย่ามึงมีโผล่มาตรงนี้ตัว ตรงไหน นี่ไงข้างหน้า จัดไป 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 จัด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  โอ้ยเหี้ย <laughs> โทษทีพูดจาหยาบคาย ไม่สุดจะทนจริงๆเกมนี้แม่ง คือมันเล่นยากมากนะ โอเคงั้นผมจะลองเดินข้างหน้าไปทางนี้แล้วกัน ดูซิมันจะเข้าได้ไหม เฮ้ย ขอร้องเหอะอ่า checkpoint ไม่อยู่ข้างหน้านี่เองโถเอ้ยกู อันนี้เป็นปืนสั้นนะ ผมไม่ขอเก็บแล้วกันนะ อืม อะไรวะ
Hey, Turok, I think I found a way out. Some kind of elevator room.
เสียงอะไรอะ
Yeah, and now the whole base knows
เสียงอะไรคมคลาม
too.
Just get your ass over here so we can get out of here.
ตรงนี้เหรอ ขึ้นบนเหรอ ใช่ไหมโอเคได้ ปึ๊บ แบบนี้ใช่ไหม โอ้โอ้ โอ้โหมึงลุมยิงกันแบบบ้าเลือด กูหมอบเลยครับ หมอบเลยครับ อย่างนี้ หมอบเลยครับ โอ้โหมาดิโอ้โหมาดิ อยู่ไหน โอ้โหมันอยู่ข้างล่าง โอ้เต็มเลย ปุ๊กหัวแตก มีตัวไม่ใช่ นั่นนะนะ ดูเด็ฉลาดชิบหาย ยิงเสร็จแม่งหนี ยิงเสร็จแม่งหนี หนีเข้าซอก หนีเข้าซอกไอ้นั่นอีก เหล็กตัวเหล็กตัว หมดยัง หมดแล้วนะ ไม่มีแล้วนะ ไม่ใช่ลงไปแม่งโดนลุมยิงอีกนะ แต่รู้สึกว่าข้างนอกนี่จะมีการยิงกันแบบ ตุมตามตุมตามเลยนะ อุ้ย สวัสดี เฮ้ยมึงก็ยิงแบบ บรรยะบรรยางมากเลยแม่งสาดกระสุนเป็นอะไรไปเลย เอาเพื่อนเราเพื่อนเราตกใจตกใจ ว่าไงเพื่อน ยังไงล่ะ เอาซิ โอ้โหเหนียว คือยิงโดนตัวมันนี่โคตรหนังเหนียวครับบอกโอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อนทำไมมึงไม่ช่วยยิงบ้างเลย มึงอยู่ไหนเนี่ยมึงวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย เอ้า อีนี่ข้างบน โอเคเคลียร์ ว่าไงเพื่อนจะพากูไปไหน
Where'd you go?
Checkpoint
I stopped to take a nap.
Very funny. Get on that thing while I try to figure out the controls.
เอาไปสิพากูไป เร็วเร็วด่วนด่วน อ๋อเก็บกระสุนก่อนฮะ
Okay, now how to get this thing to work.
อ๋อ ตรงนี้น่าจะเป็นลิฟต์มาฮะน่าจะลงไปชั้นใต้ดิน
Ah, screw it.
อ้าวพัง
Works every time.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ๋อนึกว่าจะลงล่างแม่งพาขึ้นบนเว้ย ผมรู้เลยว่าต้องมีอะไรโผล่มารอบๆนี้ เอ้ยไอ้ไง ตามสัญชาตญาณนักเล่นเกม นั่นไง อะไรของมึงอะไรของมึงโอ้ จะยากไปไหน เพื่อนก็ช่วยกูยิงด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ยืนเฉยๆ โอเค โอ้ยปาดเหงื่อเลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยถังระเบิดมองไม่เห็น อะไรกันเนี่ย โอ้ โอ้โหเฮีย <laughs> มึงจะโหดไปไหนเนี่ย มึงโยนถังระเบิดลงมาเว้ยแล้วแม่งโยนมาเสร็จแล้วแม่ง ล้อมยิงอ่ะจากด้านบนอ่ะโอ้ยตาย แล้วก็อยู่ข้างล่างกูจะหลบตรงไหนได้วะเนี่ย ไหนไหน
Works every time.
แม่งโผล่มาไม่ทันรู้ตัวเลยหาเอ้ยดูดู โอ้ย ไหนเนี่ย โอ้โหโคตรโลกเลยตอนนี้ผมมีความรู้สึกแบบ เหมือนกับ ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย มันจะโผล่มาจากตรงไหนก็ไม่อาจรู้ได้เลย ไอ้นี่เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวมันโยนถังลงมากูจำได้ เดี๋ยวมัน จ้องมองเอาไว้ มันจะโยนมาจากตรงไหน นี่ งี้ใช่ไหมต้องยิงใช่ไหม จัดมัน โอ้โหพี่ไม่ล้อมเหรอ เฮ้ยขอร้องเหอะรีบถึงดิเหอะกูตายรถถังเยส เท่ เฮ้ย โหตัวรถถังไม่โคตรเท่เลยอ่ะ มันเป็นแมงมุมเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Where'd he go?
ออกซิ
Flush him out.
ไง ยังไงก็อย่าให้กระสุนหมดก่อนแล้วกันฮะเพราะตอนนี้เราไม่สามารถที่จะหากระสุนเพิ่มเติมได้เลยนะ อ่ะอ่ะอ่ะผมเห็น เห็นหัวไวๆ เอาเซ่ เออ มึงยังไม่หมดอีกเหรอ เดี๋ยวกัน ว่ามีถังลงมา เชื่อเด็
There's a lot of them. Can't this thing go any faster?
ว่ามีถังลง มาแน่ เดี๋ยวมีถังลงมา มีไหม ไม่มีนะ โอ้โห คนโลกอ่ะ อ้าว แม่งปิด ไม่ให้ออก เหี้ยแล้ว
Turok, get those doors open while I secure the platform.
เฮ้ย ยังไง โอ้ โอ้ย ตายตายตายไป โอเค มีอาวุธไหม เก็บกระสุนก่อนแล้วกัน ชั่วโมงนี้ มันต้องไปตรงไหนต่อวะ ตรงนี้ปะ ตรงที่มันออกมาใช่ไหม ไม่ใช่ ไหน เอาข้างบนด้วย ข้างบน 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 โอเค ผมเห็นละ เห็นทางไปละ โอเค แม่งยิงไม่ถึงอีกต่างหาก โอ้โห ที่มันตึกยิงถึง มันจะโหดไล่ โอ้โห กระสุน กระสุน กระสุนทั้งหมดเลยตอนนี้เนี่ย เก็บก่อนแล้วกัน
Must be the emergency override. Shoot the hell out of the thing and we should get moving.
นี่อะไรอ่ะ ให้ขึ้นมาทำไมเนี่ย นี่เหรอ โอเค ยิง
Good. Get on this thing and let's go.
น่าจะเป็นการยิงเพื่อเปิดประตูข้างบนนะฮะ
Where'd he go?
อะไร อะไร
Get on. Can't hide forever.
โอ้ย พี่สาวเอ้ย พอเหอะ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
Get on.
ยังไงเนี่ย ขึ้นลิฟต์ต่อใช่ไหม
Get on.
กูรู้แล้ว โอ้ย เหนื่อยนะเนี่ย โอ้ย โอ้ย ยังไงใน part นี้ผมอยากให้ผ่านจากตรงนี้ไปให้ได้ก่อนนะฮะ โอ้ย ตายตายตาย อย่างงี้ เฮ้ย ใครยิงเพื่อนกู ตัวมันตัวมันอยู่ข้างบน ไหนวะ ไม่เห็นตัว เจอแล้ว โอ้ หลบหลังกล่องครับ โอ้ ตาย โอ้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 ปล่อยมัน มันลงไปแล้วฮะ ผมว่าตรงนี้เดี๋ยวมี มีลุม มีลุม มีไหม มีไหม
Later, suckers.
ไม่มี โอ้ ขอบคุณพระเจ้า โอ้ย ถ้ามีกูไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย กรุณา อ่า checkpoint ด้วยนะ ขอ checkpoint ด้วยนะ
Glad to be out of there.
Come on. You still got a long road ahead.
โอเค ได้กระสุน โอเค checkpoint ละมั้ง <laughs> มั้งนะฮะ โห เดือดมาก part นี้ โอเค เยี่ยมครับผม โห นี่เป็นเหมือนจะเป็นสะพานนะฮะ โห ต้องข้ามไปฝั่งนู้นใช่ไหม
What the hell happened here?
Looks like the bridge is out.
โอ้โหรู้ได้เลย
Looks like a dino farm down there, but I think we can make it up on the other side.
ครับว่าข้างล่างนี้ เดี๋ยวมันต้องมีตัวอะไรโผล่มา แน่ๆฮะ
Let's do it then.
โอเคครับ ก็สำหรับ part นี้ฮะ ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกัน ถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม Turok นะครับ เป็นเกมที่มันมากเลย โอ้โห เขาเรียกว่าตายกันหลายรอบเลยใน part นี้นะ บางทีก็ต้องตัดคลิปออกไปบ้างนะฮะ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไปนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปไปก่อนแล้วกัน โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย